Love Me Love My Cat รับออกแบบสินค้าสัตว์เลี้ยงทุกประเภท รับสกรีนเสื้อยืดลายสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณ ดีไซน์สวยหลากหลาย เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย ป้ายชื่อปลอกคอสัตว์เลี้ยง สลักชื่อและเบอร์โทรติดต่อ วัสดุคุณภาพสูง ทนทาน ดีไซน์เก๋ไม่ซ้ำใคร บัตรประชาชนสัตว์เลี้ยง บันทึกข้อมูลสำคัญของสัตว์เลี้ยง สะดวกใช้งานง่าย ดีไซน์น่ารัก สั่งซื้อวันนี้ รับส่วนลดพิเศษ 3% By Love Me Love My Cat ยื่นอุทธรณ์ อัปโหลดเอกสารประจำตัวกับถ่ายเอกสารประจำตัวของคุณต่างกันอย่างไร ไม่ว่าจะอัปโหลดหรือถ่ายเอกสาร นั่นคือการยื่นอุทธรณ์เพื่อแจ้ง Facebook ในการพิจารณาปลดบล็อกบัญชี Facebook และ IG ด้วย ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ คือการอัปโหลดเอกสารประจำตัว ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะขึ้นว่าแจ้งสถานะเพื่อแสดงตัวตนจริงๆ ว่าคุณเป็นคนจริงๆ และการยื่นเอกสารสิ่งสำคัญที่สุดคือบัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่รองลงมาอาจจะเป็นพาสปอร์ตนะครับ หรือเอกสารต่างๆ ที่ยืนยันว่าเป็นคุณ และมีข้อความว่าถ่ายภาพ นี่คือการยื่นอุทธรณ์เพื่อระงับหรือปิดบัญชีครับ ตรงนี้ Facebook นะครับอาจจะพิจารณาบัญชีของคุณว่าในการยื่นอุทธรณ์ไปแล้วจะปิดหรือไม่ปิด และเขาจะตรวจสอบว่าคนที่โพสต์ คนที่แสดงสถานะ คนที่แชร์ที่ผิดมาตรฐานชุมชนเป็นคุณจริง ๆ หรือไม่ และเมื่อยื่นไปแล้วอาจจะใช้งานได้หรือไม่ได้ครับ กับอีกแบบถ่ายภาพเอกสารประจำตัวของคุณ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่าใช้อะไรบ้าง และเป็นการยื่นที่อาจจะสามารถยื่นได้หลายครั้ง และอีกอย่างที่รูปตัวอย่างที่เราให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยจะแจ้งว่าคุณพยายามหลายครั้งหรือบ่อยจนเกินไป นี่คือการบล็อกฟีเจอร์ครับ ในกรณีแบบนี้เป็นการยื่นเอกสารเพื่อตรวจสอบสถานะบัญชี แจ้งว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำผิดร้ายแรงก็ได้ แต่ทาง Facebook เนี่ยอาจจะยื่นเพื่อพิจารณาตรวจสอบสถานะบัญชี ยืนยันตัวตน ในบางกรณีอาจจะเป็นในสถานะที่คุณเนี่ยกำลังยิงโฆษณาเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ทางการเมืองก็ได้นะครับ ศาสนาหรือสังคมต่างๆ ที่จะต้องมีการแจ้งรายงานเพื่อที่จะยิงโฆษณาได้กับไม่ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นการพิจารณา Facebook อีกรูปแบบหนึ่ง ที่เขาอาจจะไม่มั่นใจว่าการกระทำของคุณเนี่ยผิดจริงหรือไม่ เขาเลยให้คุณยื่นเอกสารหลักฐานไป แต่การทำบ่อยจนเกินไป ไม่ได้แปลว่าแก้ได้หรือไม่ได้นะครับ นี่เป็นการยื่นเบื้องต้นโดยส่วนใหญ่นะครับ แบบนี้อาจจะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติได้ ซึ่งมีโอกาสมากกว่าแบบแรกที่เป็นตัวอย่างของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะยื่นเอกสารหลักฐานใดๆไปนะครับไม่ว่ากรณีที่1หรือที่2ไม่ได้แปลว่าการยื่นอุทธรณ์แบบนี้เป็นการแก้บล็อก Facebook เท่านั้นไม่ใช่ครับการแก้บล็อกหรือการระงับบัญชีไม่ได้แก้บล็อกด้วยการยื่นเอกสารหลักฐานยืนยันตัวตนเท่านั้นครับการกระทำใดๆที่แจ้งให้ Facebook พิจารณาว่าเราไม่เจตนากระทำผิดอาจทำในรูปแบบอื่นได้เพราะในบางครั้งคุณอาจจะเคยยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเมื่อมีการบล็อกอีกครั้ง Facebook อาจจะให้คุณเนี่ยไม่ต้องส่งเอกสารแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าคุณเป็นผู้โพสต์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าแบบที่1แบบที่2ผมบอกตรงนี้ได้เลยว่าไม่ได้แปลว่าแก้ได้แน่ๆหรือไม่ได้แน่ๆการยื่นเอกสารหลักฐานไปอาจจะถูกปัดตกและปิดบัญชีไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการแก้บล็อกหรือระงับบัญชีอาจทำได้หลายรูปแบบแต่อยู่ที่การพิจารณาของ Facebook โดยทั้งสิ้นแต่สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากที่จะปรึกษาสอบถามนะครับแจ้งไว้เลยว่าเรานะครับดูแลการตลาดเป็นที่ปรึกษาการตลาดสอนแก้บล็อกแก้แบนบัญชีสถานะติดบั๊กติดแบนบล็อกฟีเจอร์ปิดบัญชี180 วันหรือกรณีใดๆก็ตามที่ถูกบล็อกหรือปิดบัญชีโดย Facebook นะครับตรงนี้เรารับดูแลอยู่สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เรามีแอดมินคอยให้คำแนะนำและปรึกษาอยู่ครับใครที่ชอบวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้และสามารถกดสนับสนุนเพื่อเป็นค่าน้ำชากาแฟให้เราได้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ